สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ มาดูรถตักนะครับ อาการกระบอกรั่วนะครับอันนั้นก็ รั่วนะครับ ดูครับ นี่ครับ รั่วครับเหมือนกันนะครับ อันนี้ครับสองกระบอกนะครับ ซึ่งทำการ ถอดเอานะครับ ซึ่งมันจะเป็นรอยนะครับนิดนิดนึงนะครับ เยอะแบบนี้ครับ ก็ทำลูกค้าแล้วก็เขาว่าทำไปเลยครับ เลยจัดให้ลูกค้านะครับ ก็ไม่มีอะไรมากคลิปนี้ นี่ครับ กระบอกนะ เกิดเป็นแสงนะครับ มีรอยตำอีกครับ ซึ่งทำการเปลี่ยน จากเป็นจากเป็นสุดนะครับ แล้วก็ซีล เวลาที่เราถอดออกนะครับ มันก็หักออกมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ อาการซีลรั่ว ยกแล้วก็ลงเองนะครับ นี่นะครับ ทั้งสองกระบอกนะครับเวลาการเอาออกก็ประมาณนี้นะครับ ซอกอะไรคำก็ได้นะครับ เนี่ย เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ เนี่ย รอยสึกเยอะ เยอะมากนะครับท่านผู้ชม ถ้าออกมาก็ซีลหัก ออก ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ หักเหมือนกันนะครับ ไม่อยากจะรู้ว่ามัน หักรอยหัก เนี่ย ใช้ไม่ได้เลยครับ อันนี้ทำการเปลี่ยน เป็นชุด อันนั้นก็เปลี่ยนครับ เปลี่ยนซีลครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็เป็นแชร์ความรู้เล็กน้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนซีลรถแมคโครนะเวลาเปลี่ยนผมจะถ่ายให้เปลี่ยนดูนะครับ ขอบคุณครับ